สวัสดีค่ะ มีสามีฝรั่งสบาย แบบไหนที่เรียกว่าสบาย หลายคนนะคะ มีความคิดที่สบายเป็นอีกแบบหนึ่ง และหลายคนก็มีความคิดที่สบายเป็นอีกแบบหนึ่งอีกนะคะ ฟังของโบ๊ทดูซิว่าแบบนี้เนี่ย เป็นความสบายตรงกับใครบ้างนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไปนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ก่อน หน้าก็ยังไม่ล้าง ฟันก็ยังไม่แปรงนะคะ รอเวลาสอนหนังสือนะคะ สอนภาษาอังกฤษ <laughs> ไม่ได้เป็นคุณครูแบบในโรงเรียนนะ บางคนเขาอยากเรียกครู เพราะว่าเราเป็นผู้สอนให้ความรู้เขาก็เรียก โดยตัวเองแล้วนะคะ โบ๊ทไม่ได้ให้ใครเรียกครู เพราะโบ๊ทน่ะไม่ได้มีคุณวุฒิเป็นคุณครูนะคะ โบ๊ทไปห้ามเขาไม่ได้ ในเมื่อเขาเรียกก็ขอบคุณนะคะ ตอนบ่ายนะคะ จันทร์อังคารพุธเนี่ย ก็จะเป็นเวลาที่ป้าโอ๊ตทำสิ่งต่างๆ เริ่มกินอาหารนะคะ เพราะโบ๊ทสอนตั้งแต่เช้ายันบ่ายเลยนะคะ เป็นเวลาที่บ้านโบ๊ทนะ เวลาไทยคือกลางคืนนะคะ หลังจากนั้นก็เอกเขนกไม่ได้ทำอะไรนะคะ รอเวลาตอนเย็นนะคะ มิสเตอร์กลับมา โบ๊ทก็นั่งเล่นดูทีวีข้างล่างดู YouTube ของโบ๊ทใจทีวีไปนี่แหละ จนมิสเตอร์กลับมาบ้านประมาณสี่โมงกว่าๆห้าโมงนี่แหละ โบ๊ทก็จะย้ายขึ้นห้องอยู่ในหน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็อยู่ตรงนั้นนะคะ รอจนถึงเวลาทำกับข้าวนะคะ หกโมง หกโมงครึ่งก็แล้วแต่ ทำกับข้าว เสิร์ฟ ขึ้นโต๊ะ กินอาหาร บางวันก็กินกับเขา บางวันก็ไม่กินนะคะ โบ๊ทจะกินทั้งวันนะคะ เก็บล้างเรียบร้อยนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งก็ขึ้นบ้าน ไม่ได้ทำอะไรแล้ว อยู่แค่นี้แหละ ก็คอมพิวเตอร์นะคะ วันหยุดเหรอ วันหยุดตื่นมานะคะ บางวันก็มีนัดสอน บางวันก็ไม่ได้สอน เพราะปกติว่าไม่ได้รับสอนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะนัดให้เป็นบางครั้งนะคะ ตื่นมาถ้ามีสอนก็สอน ถ้าไม่มีสอนก็อยู่ในห้องคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะ สายๆก็สั่งอาหารให้มาส่งนะคะ เสาร์อาทิตย์ไม่ทำกับข้าวตอนสายนะคะ ทำแต่ตอนเย็น หรือบางครั้งมิสเตอร์ก็ไม่อยากกินกับข้าวที่ว่าทำก็สั่งนะคะ เวลาอื่นๆเหรอ ก็ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ นั่งเล่นคอมพิวเตอร์ นั่งตัดวิดีโอ ออกมาเดินเล่นใต้ต้นไม้ นั่งใต้ต้นไม้เล่นกับเต่านะคะ ไม่ได้ออกไปไหนกันนะคะ ปีแรกๆนี่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะ โบ๊ทได้ชวนมิสเตอร์ออกไปเดินอุทยาน มีเพื่อน อันนั้นมีเพื่อนนักศึกษามหาลัยใกล้ๆนะคะ ก็ไปด้วยกัน เสาร์อาทิตย์นี่โบ๊ทจะเป็นคนจัดสรรจัดหากิจกรรมนะคะ เป็นทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชวนเพื่อนๆไปกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็แยกย้ายกลับไทยไปบ้าง ก็ไปทำการทำการย้ายรัฐบ้าง โอก็อยู่กับมิสเตอร์สองคน ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ มิสเตอร์เบื่อ มิสเตอร์บอกไปมาหมดแล้ว ก็อยู่เนี่ยแหละค่ะ อยู่บ้านแค่นี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ว่าทำงานข้างนอกบ้านคือพฤหัสกับศุกร์นะคะ พฤหัสบางพฤหัสไม่ได้ทำ ทำวันเว้นวันก็มีลูกค้าที่ทำครั้งเดียวเงี้ย มันก็จะแทรกๆมานะคะ วันไหนที่ออกไปทำงานบ้านข้างนอกก็ไปทำข้างนอกนะคะ สองชั่วโมง สามชั่วโมงก็แล้วแต่นะคะ พอกลับมาก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเหมือนเดิม พักผ่อนนะคะ ดู YouTube ที่ทีวีนั่งเอกเขนกกินอาหารนี่แหละ จนรอเวลามิสเตอร์มาก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ให้พื้นที่มิสเตอร์ข้างล่าง โบก็ขึ้นไปห้องของโบข้างบน จนรอเวลาทำอาหารก็ทำอาหารเก็บล้างก็แยกย้ายจนถึงเข้านอน เป็นแบบนี้ละค่ะทุกวันเลยนะคะ ระหว่างวันนะคะโบก็จะเช็คดูกับข้าวอาหารของกินของใช้ต่างๆ ถ้าถึงเวลาที่ต้องไปซื้อคือหมดก็จะออกไปซื้อนะคะโบก็เป็นคนจับจ่ายใช้สอยนะคะโบทำงานบ้านนะคะของตัวเองก็จะดูดฝุ่นดูว่าวันไหนที่ต้องดูดก็ดูดเลยนะคะ ไม่ได้มีวันประจำ วันไหนที่ดูแล้วรกมากเลอะมากเงี้ยไม่ถูกใจก็จะหยิบจับไม้ปัดฝุ่นถูเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยก็คือจะดูดูดูไปอะนะ ห้องน้ำก็เข้าแล้วก็วันไหนดูแล้วเลอะก็จะเช็ดเช็ดเลยนะคะ คือเห็นนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกของเราเองว่าต้องทำความสะอาดก็จะทำความสะอาด ซักผ้าเนี่ยโป๊จะซักจันทร์อังคารนะคะ วันไหนที่ไม่ได้มีเยอะก็จะซักแค่วันจันทร์วันเดียวนะคะ วันไหนเยอะก็จะซักจันทร์อังคารที่ว่าเยอะคือซักวันไหนซักผ้าห่มด้วยซักผ้าปูที่นอนด้วยอย่างเงี้ยนะคะโป๊จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกสองสัปดาห์นะคะ เมื่อก่อนนี้เปลี่ยนทุกสัปดาห์เลย เปลี่ยนใหม่มาเป็นทุกสองสัปดาห์ เพราะว่านอนแล้วไม่ได้รู้สึกผื่นคันก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ้าขนหนูเปลี่ยนทุกสัปดาห์นะคะ รีดผ้าไม่รีดแล้วนะคะ เคยรีดตอนที่อยู่ใหม่ๆ น่าจะสี่ปีแหละ ช่วงสี่ปีแรกโป๊ทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นมากิจกรรมที่ทำก็น้อยลงนะคะ ในบ้านนะ <laughs> กิจกรรมนอกบ้านที่ไปสันทนาการใดๆก็น้อยลงเหมือนกันนะคะ เคยออกไปข้างนอกด้วยตัวเองไปเข้ากลุ่มต่างๆที่สนใจเนี่ย ก็ขับรถไปทำกับข้งกับข้าวมื้อเย็นให้มิสเตอร์เรียบร้อยแล้วโป๊ก็ออกไปทำกิจกรรมของโป๊นะคะ เขาก็ไม่ว่านะคะ มีรถใช้คนละคันนะคะ ก็เงินเขาเหมือนกัน เขาก็ซื้อรถให้นะคะ เรื่องการนัดหมายไปหาหมอทำธุระปะปังนะคะ ถ้าเป็นส่วนตัวโบ๊ทเองก็เป็นคนจัดการนัดเองไปหาเอง ถ้าเป็นอื่นๆนะคะ ถ้ามิสเตอร์เขามีช่างมาซ่อมเซิมตรวจเช็คอะไรที่บ้านอย่างเงี้ยโบ๊ทก็จะจัดการดูแลให้เขา เขาก็ไม่ต้องลาหยุดงานนะคะ อันนี้ก็คือชีวิตของโบ๊ทนะคะ ที่มีสามีฝรั่งเป็นแบบนี้แหละ อันนี้คือความสบายของโบ๊ทนะคะ ไม่รู้ว่าจะเหมือนใครบ้างนะคะ <laughs> ใครที่ได้ท่องเที่ยวเยอะๆเลยวันหยุดเงี้ย สามีก็ชวนกันไปท่องเที่ยวไปเมืองนั้นเมืองนี้เงี้ย ก็ดีนะคะโป๊ก็อยากไปแบบนั้นเหมือนกัน อยู่มา สิบหก ปีแล้วไง วิกเตอร์เนี่ยเขาเป็นคนติดบ้านนะคะ เขาเป็นคนชอบท่องเที่ยวแต่ต้องไปแบบนานๆเลยอะ เขาจะไม่ไปแบบทุกเสาร์อาทิตย์ ก็คงเป็นเรื่องของตังค์ด้วยแหละ โป๊คิดเอานะ เพราะว่าไปทุกเสาร์อาทิตย์เงี้ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตลอดตลอดนะคะ มิสเตอร์เป็นคนทำงานคนเดียวนะคะ ไม่ได้ร่ำรวยมากนะคะ ใครที่มีสามีรายได้สูงๆ ทำงานคนเดียวแล้วไปเที่ยวได้บ่อยๆ โป๊ก็ดีใจกับเขานะ โป๊ก็อยากไปบ่อยๆเหมือนกันแหละ แต่ในเมื่อครอบครัวของโป๊เป็นอย่างนี้ โป๊ก็โอเคแบบนี้นะคะ โดยรวมๆแล้วก็มีความสุขดีค่ะ ใครเป็นยังไงเหมือนกันแตกต่าง คอมเมนต์เล่าสู่กันได้นะคะ โป๊โอ๊ตรออ่านนะ บายบาย สวัสดีค่ะ